วิธีที่ 3 เราเรียกว่าเป็น Golden Section Search Method นะครับ ก่อนจะรู้จักวิธี ก็ จะต้องรู้จักสิ่งนี้ก่อนนะครับ เขาเรียกว่า สัดส่วนทองคำนะครับ เรียกว่า golden ratio นะครับ เขียนให้ดูนะครับ นะ ตัวนี้ เขาเรียกว่าเป็น สัดส่วน มหัศจรรย์มหัศจรรย์ยังไงเดี๋ยวค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับ นะก็จะเป็นคู่นี้นะครับเป็น เนาะเขาอาจจะพูดแบบนี้นะครับ แล้วก็สมมุติ ถ้าให้โรเนี่ยมันเท่ากับ 1.618 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นโรลบ 1 ก็เท่ากับ 0.618 มันประมาณว่าอย่างเงี้ยมันประมาณว่า ถ้าเกิดเราเอาบรรทัดบนมาใช่ไหม มันก็จะเขียนได้แบบนี้ใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เท่ากับ อะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่ง มันก็ แต่ว่าถ้าเขาอธิบายด้วยรูป เขาเรียกอะไรนะ aspect ratio อ่ะไม่รู้รู้จักเปล่านะ คำว่า aspect ratio นี่ผมไม่แน่ใจว่าคุณรู้จักไหมนะ มันคือสัดส่วนความกว้างต่อความยาวหรือความยาวต่อความกว้างของสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ก็เหมือนกับที่ สมัยก่อนเราอาจจะใช้หน้าจอเป็นสัดส่วน3:5อะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้มันก็จะเป็น wide screen ใช่ไหม aspect ratio มันก็จะยืดไปยืดออกไปอีกใช่ไหมส่วนยาวมันก็จะยืดออกไปอีกเงี้ยนะครับ เนาะก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะถ้าสมมุติเราวาดรูปแบบนี้นะครับ ส่วนนี้ ไม่ เอียง อ้าวทำไมมันเอียงนะเดี๋ยวนะ ใช่ไหม นะอารมณ์มันประมาณนี้นะครับ คือ มันเป็น aspect ratio เดียวกันนะจะใช้ 1 1.16 1.618 หรือว่า 0.618 อะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่เราแต่ว่าเขาบอกว่าอันนี้เป็น aspect ratio ที่เขาเรียกว่าสวยที่สุด เรียกว่าเป็นประมาณว่ามันเป็นเลขมหัศจรรย์นะครับ ก็กลับหัวกลับหางกันยังไงก็ออกมาเป็นเลขเดิมได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ ตัวอย่างคลาสสิกที่เขาชอบพูดกันเนาะ ก็คือ วิหาร ในเอเธนนะครับ วิหารเอเธนาในเมืองเอเธนส์เนาะประเทศ กรีซนะครับ เดี๋ยวผมสลับไปดูในนี้ นิดหนึ่งนะครับ ไปดูใน ในนี้นะครับอ่ะเนี่ย เราเคยดูในหนังกรีกหนังอะไรเหมือนกันใช่ไหมเนี่ยเขาบอกว่า สัดส่วนของ aspect ratio ของเนี่ยไอ อะไรนะวิหารโทษเขาเรียกไม่ใช่วิหารเอเธนาเรียกว่า พาร์ตินอนนะครับเป็นอยู่ในเมืองเอเธนนะครับก็เป็นวิหารที่เขาบอกว่า สร้างด้วย golden ratio นี่แหละนะเขาบอกว่าตรงนี้คือสัดส่วนที่งดงามที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ เนี่ยมันก็คลาสสิกสุดแหละอันนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะไปพันกับไอ้วิธีที่ 4 ด้วยนะที่เรียกว่าเป็น Fibonacci number เนี่ยนะเดี๋ยวมันก็จะมีความสัมพันธ์กันอยู่นะครับ แต่ว่าจะบอกว่าอันนี้มันก็จะเป็น golden ratio แล้วถ้าเกิดคุณจะหาพวก บทความหรือว่า ไอ้คนที่เขาพยายามจะแกะความมหัศจรรย์ของตัวเลขนี้เนี่ย มีให้อ่านแบบเพลิดเพลินนะครับอ่านได้เยอะแยะ เนาะเนี่ยเขาเอาไปลิงก์กับการ วางตำแหน่ง องค์ประกอบภาพนะครับโมนาลิซาอะไรเงี้ยนะหรือว่าเอาไปโยงกับเนี่ยครับ โค้งก้นหอยที่มัน เรียกว่าเป็นธรรมชาติอ่ะอันนี้มันเป็นเดี๋ยวมันจะมีชื่ออยู่อันนี้จะเป็นตัวอะไรไม่รู้ เป็น เปลือกหอยโบราณตั้งแต่สมัยแบบยุคนู่นนะไดโนเสาร์อะไรแบบนั้นนะก็เป็นสัดส่วนนี้เหมือนกัน ดูดิเขาไปโยงกับทัชมาฮาลอีกอะไรเงี้ยนะครับ ก็ เดี๋ยวมันจะไปโยงกับ อะไรอะความลี้ลับในธรรมชาติอะไรเยอะแยะหลายอย่างนะครับสนุกดีอันนี้นะ อ่ะให้รู้ว่า Golden Ratio เป็นประมาณนี้นะครับ กลับไปต่อ ทีนี้ เขาเอาเลข 0.618 หรือว่า 1.618 เนี่ยมาเล่นกับ ไอการค้นหาหรือว่า search method พวกนี้ยังไงนะครับ เดี๋ยวจะเขียนเป็นขั้นตอนเหมือนเดิมเลยเนาะแล้วก็ พอรู้ขั้นตอนเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวจะลองไปเล่นใน Excel ให้ดูว่าผลลัพธ์มันออกมาแบบไหนนะครับ เราลองไปดูขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนของวิธีนะครับ อันแรกก็ เหมือนเดิมเลยอ่ะเดี๋ยวนะผมไปลอกเลยดีกว่า ลอกอันนี้มาก่อนแป๊บนึงนะ3ขั้นตอนแรกนี่เหมือนเดิมนะครับ แม้กระทั่งอันนี้ก็เหมือนเดิม ลอกก่อน นะสามขั้นตอนแรกเหมือนเดิมก็คือกำหนด tolerance นะครับกำหนดค่า delta x ไม่มีละแล้วก็ อันนี้ไม่มี กำหนด tolerance ที่ยอมรับได้นะครับแล้วก็ กำหนด ขอบซ้ายขวาของการค้นหานะครับก็คือค่า XL กับ XH นะครับ จากนั้น กำหนดจุด x 1และ x 2นะครับ ใน Digo-Thomas เนี่ย x 1 x 2คือเอาจุดกึ่งกลางใช่ไหมแล้วก็ขยับไปซ้ายกับขวาอย่างละ delta x ส่วน2ใช่ไหมครับ แต่ว่า จุด x 1 x 2มันจะเป็นอย่างนี้นะครับมันจะเป็นว่า x 1นะก็คือ เอา xh นะครับเหวี่ยงกลับมา ด้วยระยะทาง 0.618 เท่าของความกว้างช่วงนะครับ ส่วน x 2นะครับก็ ให้ตั้งต้นที่ xl แล้วก็เหวี่ยงกลับมานะครับเป็นระยะทาง 0.618 เท่าของความกว้างช่วง นะครับ อธิบายด้วยรูปภาพนะครับน่าจะเห็นภาพชัดกว่า ผมก็จะวาดเส้นจำนวนเอาไว้ก่อนเลยเนาะ สมมุติ เราตั้งต้นจากเส้นจำนวนนะครับ นะแล้วเราก็ ตั้งต้นด้วยขอบซ้ายขอบขวานะครับ ก็คือ XL กับ XH ที่เราเลือกมานะครับทีนี้ การหาจุด x 1 x 2เนี่ยมันจะหาแบบนี้นะครับ จุด x 1อาจจะอยู่ประมาณนี้จุด x 2อาจจะอยู่ประมาณนี้ นะครับ ถามว่า x 1 x 2เนี่ยมันเกิดมันเหวี่ยงมายังไงนะครับก็เหวี่ยงมาแบบนี้ครับ x 1เกิดจากการตั้งต้นจาก xh นะครับแล้วก็เหวี่ยงกลับมาเนาะ ด้วยระยะทาง 0.618 เท่านะครับของความกว้างช่วง นะครับ XL นะครับก็จะถูกเหวี่ยงกลับมานะครับด้วยระยะทาง 0.618 เท่านะครับของความกว้างช่วง โอเคไหมนั้นอารมณ์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่หลักการที่เหลือนะ เดี๋ยวก็เหมือน dichotomous เลยนะครับ ก็คือ ให้เทียบครับ เดี๋ยวนะผมเขียน wording เดียวกับอันเมื่อกี้ก่อนเนาะ ดูค่าของโอเค ดูค่าของ fx 1และ fx 2นะครับ ทีนี้ผมจะเขียนเป็น if then else เนาะ ก็ ถ้า if นะครับ แล้วก็เช็คเงื่อนไขว่า fx 1น้อยกว่า fx 2นะครับ สมมุติถ้าเช็คเงื่อนไขนี้ นะครับ เป็นจริงนะ ถ้า if อันนี้เป็นจริงนะครับ then ให้ทำอะไรนะครับ then ให้ทำอะไรก็แปลว่า เดี๋ยวนะ ใส่วงเล็บแล้วดูเกะกะเอาออกดีกว่า ก็ถ้าเงื่อนไขนี้เป็นจริงนะครับ ก็แปลว่า ฝั่ง ขวา มี จุด max อยู่ เนาะอย่าลืมนะว่าเราสมมุติตรงนี้อยู่นะครับ สมมุติว่าวันนี้เราเป็นปัญหาในการหาจุด max นะ แต่ว่าตัวอย่างที่เราทำใน Excel นั้นเป็นปัญหาในการหาจุด minimum นะครับ มันก็จะต้องกลับทางคิดกันนิดนึงนะครับ ฝั่งขวามีจุด max อยู่นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ ให้ เก็บขวา ไว้นะครับ แล้วก็ตัดซ้ายทิ้งเนาะ เพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ เก็บขวาไว้ตัดซ้ายทิ้งใช่ไหมเพราะฉะนั้น เดี๋ยวขอดู wording ก่อนเรื่อง XL ก่อน เก็บขวาไว้ตัดซ้ายทิ้งนะครับ เพราะฉะนั้นก็แปลว่าตอนขึ้นรอบใหม่นะครับ ตอนขึ้นรอบใหม่นะครับ ตัดสายทิ้งใช่ไหมเพราะนั้นก็ ขึ้นรอบใหม่ก็ ใช้ x 1รอบนี้ เป็น xl รอบใหม่นะครับ แล้วก็ใช้ xh รอบนี้ เป็น xh เหมือนเดิมนะครับ โอเคไหมถ้าขวามีของที่เราต้องการอยู่เราก็จะเกิดอาการแบบนี้นะครับ else คราวนี้ผมไม่เขียนหมดแล้วเนาะคราวนี้ผมเขียนแบบนี้แล้วนะ ตรงข้ามเนาะ แล้วก็ end if นะครับก็เป็นอันจบ โอเคไหมทีนี้ก็ไปขั้นที่5ใช่ไหมขั้นที่5ก็คือเรื่องการเงื่อนไขการหยุดคำนวณใช่ไหมครับ ก็ ต้องเลื่อนไอ้นี่ลงมาเก็บก่อน ขั้นที่5ก็เป็นการดูเงื่อนไขการหยุดคำนวณนะครับ ทำ ไป เรื่อยๆนะครับ จน ความกว้างช่วงนะครับ มันแคบกว่า tolerance ที่เรายอมรับได้ ก็หยุดคำนวณนะครับ แล้วก็ ไล่หา fx 1และ fx 2ที่ทำมา ทั้งหมดนะครับ โอเคไหมไล่หา fx 1และ fx 2ที่ทำมาทั้งหมดนะครับ จุดไหน เป็น จุด maximum จุดนั้นคือคำตอบ โอเคไหมครับไอเดียก็จะเป็นแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นเอาจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้ต่างจาก dichotomous หรอกเพียงแต่ว่าเขาไปเอา อะไรนะ golden ratio หรือว่า สัดส่วนฟ้าประทานอันนี้นะครับพระเจ้าประทานมานี่เอามาเล่นก็เท่านั้นเองนะครับ อย่างวาดรูปตรงนี้ใช่ไหมเวลาเราจะขึ้นรอบถัดไปนะสมมุติ ฝั่ง ขวานะครับ มี จุด ออปติมัมอยู่ เวลาเราขึ้นรอบถัดไปก็คือเราก็ต้องเก็บฝั่งขวาไว้ใช่ไหมครับตัดซ้ายทิ้งใช่ไหมเวลาเราตัดซ้ายทิ้งก็อารมณ์ก็จะประมาณนี้นะครับ นะ พอเราขึ้นรอบใหม่เนี่ยอารมณ์มันจะเป็นประมาณนี้ เนาะ x 1จะถูกขยับเป็น xl ใหม่ใช่ไหม xh จะเป็นตัวเดิมอะไรเงี้ยนะครับแล้วเดี๋ยวเวลาเราจะหา x 1กับ x 2ใหม่อีกรอบหนึ่งอะ เนอะเราก็เหวี่ยงเหมือนเดิมอะครับ เนาะเราก็จะเหวี่ยงอันนี้กลับมานะครับ 0.619 เอ้ย618นะครับของ ความกว้างช่วง นะครับทีนี้ก็เหวี่ยงกลับมานะครับด้วยระยะทาง 0.618 นะครับ เท่าของความกว้างช่วงนะครับ เนาะอารมณ์มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นใน Excel กันดูนะครับ ใช้ปัญหาข้อเดิมนั่นแหละนะครับ